สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑนะครับของ นะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับรุ่นรวยชนะจนนะครับเป็นพญาครุฑ นะครับปางยุทธนาคนะครับผม องค์นี้เป็นเนื้อบรอนซ์อิตาลีนะครับ ลงยากายเขียวนะครับผม ลงยากายสีเขียวนะครับ สวยสดงดงามมาก พญาครุฑนั่นก็เป็นมหาเทพนะครับที่พระนารายณ์นะครับ นะครับให้ยกย่องให้มีฐานะเท่ากัน ท่านเองก็ปรนนาตนนะครับพระนารายณ์จะเดินทางไปไหนก็ท่านก็เป็นพาหนะให้พระนารายณ์ นะครับบูชาท่านไว้ก็ นะครับคนที่มีบุญสัมพันธ์กันก็จะมั่งมีเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับมีสินทรัพย์เงินทอง แล้วก็ นะครับเหมาะสำหรับคนที่รับราชการนะครับ บูชาครุฑเนี่ยพวกรับราชการพวกงานลูกจ้างบริษัททำมาค้าขายไล่ลมเพลมพัดไล่คุณไสยผู้ผีปีศาจเกรงกลัว นะครับหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ ปัจจุบันท่านได้ นะครับราชประทาน นะครับสมณศักดิ์เลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับเจ้าคุณพัฒน์นะฮะนี่ด้านหลัง ข้างล่างก็จะเป็นหมายเลข นะครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งเก้าศูนย์ นะสวยสดงดงาม กายเขียวนะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมๆพญาครุฑรวยชนะจนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดทานอาหารวัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นนี้สร้างในปีที่แล้วเองนะครับผม ออกปีสองห้าหกห้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ